สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวค่ะทุกคน เป็น road trip นะคะ เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ นี่ก็รอขึ้นเรือนะคะ ข้ามฟากค่ะ นี่ก็จะเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่บรรทุกรถข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็ขึ้นไปเลยค่ะ เป็นเรือลำใหญ่นะคะ ก็จะมีการจ่ายค่าผ่านทางเข้าไปด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศบนเรือนะคะ เราต้องออกมาจากรถนะคะ แล้วก็มานั่งข้างบน ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นั่งเล่นข้างในซื้อกาแฟซื้อน้ำซื้ออาหารได้นะคะ ข้างในมีบริการหมดเลยค่ะ ออกมารับบรรยากาศข้างนอกค่ะ ลมเย็นนะคะ นี่สวยงามค่ะ บรรยากาศดีมาก แต่ก็เย็นนิดนึงนะคะ ข้างนอก จะเป็นลมทะเลนะคะ บรรยากาศ ถ้าแดดดีๆก็คือนั่งข้างนอกได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปดูมิวเซียมนะคะ ค่ะ museum นี้ก็จะเป็น อ่า museum ที่เก่าแก่นะคะ Rein Kloster นะคะ เป็นชื่อของเขาค่ะ จะตั้งอยู่ตรง อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ในแถบนี้นะคะ ข้างๆก็จะมีลานจอดรถค่ะ ตรงนี้ที่เราจะต้องไปจอดนะคะ เป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวค่ะทุกคน เขาก็จะมี อ่า จะมี information นะคะ มาตรงนี้ค่ะ ก็จะมีแผ่นป้ายบอกประวัตินะคะ ต้นไม้ที่เขาปลูกมาเมื่อนานมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นพันๆปีเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยนู้นมาถึงตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้อายุนานมาก นี่ก็จะเป็นทางเดินไป museum นะคะ ดูค่ะ หลังใหญ่มากนะ เป็นฟาร์มนะคะทุกคน นี่เข้ามาแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในก็สวยมากเลยนะคะ มีอาคารหลังใหญ่ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็น museum นะคะ แต่ตอนที่เราไปเขาไม่ได้เปิดนะคะ เขาจะมีเทศกาลของเขาที่เขาเปิดนะคะ แล้วก็มีการจัดการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะเดินดูรอบๆนะคะ สวยงามมากค่ะ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นวิหารนะคะทุกคน ซึ่งทางฟาร์มอะค่ะ ทางเจ้าของฟาร์มเขาบริจาคมาทำเป็นวิหารนะคะ ดูค่ะ นานมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นพันๆปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อา อาคารที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ก็เดินชมรอบๆนะคะ สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ ที่อยู่ใกล้กับ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นป้ายข้อมูล เดินทางต่อค่ะ ก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศข้างทาง นี่จะเป็นกังหันลมนะคะ วันนี้ก็เดินทางทั้งวันนะคะ เพื่อที่จะไป นัมซูสนะคะ ที่เราจะไปตั้งแคมป์ค่ะ แวะเดินเล่นข้างหาดนะคะ ก็เจอน้องปูค่ะ วิ่งเล่นติ้งๆอยู่ตัวเดียวนะคะ เอ็นดูตัวเล็กๆก็มาเดินเล่น พักผ่อนนะคะ เพราะว่านั่งรถนานมากแล้วก็เมื่อยกันค่ะ แล้วก็เดินทางต่อนะคะนี่ ไปนัมซูสกันค่ะ นี่นะคะก็ เดินทางถึงเรียบร้อยค่ะ ตั้งแคมป์นะคะ Welcome Namsos Camping นะคะ นี่จะเป็นแคมปิ้งที่เขาสร้างไว้นะคะ ก็เป็นแคมปิ้งที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แคมปิ้งที่นี่นะคะ มีสนามเด็กเล่น มีมินิกอล์ฟนะคะ เยอะมาก บรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ ภายในแคมปิ้งนะคะ ก็จะต้องไปจอง พื้นที่ ส่วนตรงนี้เราก็จะตั้งแคมป์กันนะคะ วันนี้เรามาตั้งแคมป์ที่นี่กันค่ะ ไม่ได้เช่าบ้านนะคะ ก็เอา เต็นท์มานะคะ แล้วก็มาตั้งแคมป์ตรงนี้ค่ะ นี่ก็อยู่ใกล้ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ สะดวกสบายมาก นี่ค่ะ เริ่มกางเต็นท์ได้เลยนะคะ เตรียมตัวค่ะ กางเต็นท์เสร็จแล้ว ทำให้มันจมดินไปเลยค่ะ โอ้ เชิญรถให้ โอเค อันนี้ก็ด้วยค่ะ ก็จะดึงเต็นท์ให้ตึงนะคะ กับอันนี้ ว้าว
Ja.
เนี่ย
Ja.
ฝนตกนะคะ ทำอาหารค่ะ กลางฝนนะคะ แต่ฝนตกไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ ปรอยๆนะคะ อาหารเม็กซิกันค่ะ ดู มีข้าวแล้วก็เนื้อนะคะ แล้วก็เครื่องแกง เหมือนข้าวต้มนะคะ ใกล้ใกล้ใกล้สุกแล้วค่ะ มาตั้งแคมป์นะคะ อันนี้ก็ถึงน้ำซอสแล้วค่ะ ก็จะมีตั้งแคมป์แบบนี้นะคะ จะมีรถบ้านเขาก็จะเช่าแบบนี้แต่ละบ้านนะคะ แล้วแต่ อันก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ นี่ จะมีรถบ้านนี้ค่ะ เขาก็จะมานอน ส่วนเรามาแล้วก็ตั้งแคมป์ นี่ นอนนี่นะคะ ครั้งแรกเลย ไม่เคยมาอย่างนี้นะคะ อืม โอ้ยโยยโยย
Yeah.
<laughs> มัวแต่ มัวแต่พูดเดินสะดุด สะดุดนี่ แล้วก็อยู่ใกล้สนามบินด้วยค่ะ มันก็จะได้ยินเสียงเสียงเครื่องบินดังมากเลยนะคะ Almost
Mhm.
น่ากินมาก อืม น้ำน้ำ น้ำน้ำ อันนี้เปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงนอนแล้วนะคะ มาอยู่กับธรรมชาติค่ะ <laughs> มี มีคุณลุงเขาก็มากางเต็นท์เหมือนกันนะคะ <laughs> What are you smart? Why smart?
Cute.
นี่ <laughs> นี่ อยู่ใต้ต้นไม้ เราก็มาเคียงข้างตรงนี้นะคะ คนขับรถมาตั้งแคมป์เยอะมากเลยค่ะ น้ำซอสมันจะ น้ำซอส
Mhm.
มันจะแบบว่าอยู่เหนือทรอนแฮมนิดนึงนะคะ ก็เดินทางวันแรกนะคะ เราติดตามนะคะว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ มื้อเย็นนะคะ แล้วก็เราเอาซุปมิโซะแบบสำเร็จรูปมาด้วยนะคะ เราก็ทำ อันนี้เรากินคนเดียวแฟนไม่กินนะคะ นี่อันนี้จะเป็นอาหารอเมริกันนะคะ เหมือนมีข้าว แล้วก็เนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กินกับขนมปังนะคะ นี่ค่ะ โอเค ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ ข้าวเย็นนะคะ อร่อยอร่อย ท่ามกลางฝนตกนะคะ อันนี้ ข้างนอก